สวัสดีทุกคนนะคะ พบกับข่าวใส่ขวดและน้อยอีกเช่นเคยค่ะสำหรับในคลิปนี้เราก็นำข่าวสารเกี่ยวกับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐล่าสุดรอบปี 65 ที่จะเปิดให้ลงทะเบียนในช่วงเดือนกรกฎาคมนี้ มาแจ้งให้ทุกคนได้ทราบนะคะ เนื่องจากตอนนี้มีเงื่อนไขใหม่ล่าสุดใครมีคุณสมบัติตามนี้ หมดสิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ปี 65 แน่นอนค่ะรายละเอียดจะเป็นยังไงนั้นก่อนจะไปติดตามรับฟังพร้อมๆกันอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆก่อนใครที่นี่นะคะ ค่ะและสำหรับในคลิปนี้นะคะก็นำข่าวสารเกี่ยวกับเรื่องของการเปิดลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ปี 65 ที่จะเกิดขึ้นในช่วงเดือนกรกฎาคมนี้นะคะมาฝากเพราะว่าตอนนี้มีคุณสมบัติใหม่เพิ่มเติมมาแจ้งให้ทราบด้วยนะคะสำหรับบัตรคนจนใบเดิมตอนนี้จะยังสามารถใช้ได้อยู่จนกระทั่งบัตรใบใหม่เริ่มใช้ซึ่งครั้งต่อไปในรอบใหม่นี้เราจะใช้บัตรประชาชนแทนบัตรคนจนใบเดิมนั่นเองนะคะสำหรับคุณสมบัติเบื้องต้นของคนที่จะได้รับบัตรคนจนหรือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่ยังคงเหมือนเดิมก็คือเป็นคนสัญชาติไทยอายุ 18 ปีขึ้นไปมีรายได้ต่อปีไม่เกิน 100,000 บาทและมีทรัพย์สินทางการเงินเช่นเงินฝากในธนาคารพันธบัตรรัฐบาลไม่เกิน 100,000 บาทถ้ากรณีที่เป็นเจ้าของบ้านเดี่ยวทาวน์เฮาส์ห้องแถวตึกแถวจะต้องมีพื้นที่ไม่เกิน 25 ตารางวาถ้ากรณีที่เป็นห้องชุดต้องไม่เกิน 35 ตารางเมตรนะคะอย่างไรก็ตามความแตกต่างของการลงทะเบียนเพื่อรับบัตรคนจนในครั้งนี้นะคะก็คือจะนำรายได้ของครอบครัวมาพิจารณาด้วยแต่คำว่าครอบครัวไม่ต้องกังวลนะคะจะเป็นแค่พ่อแม่แล้วก็ลูกที่มีอายุไม่เกิน 18 ปีถ้าเกิดว่าเกิน 18 ปีแล้วเขาจะไม่เอามาคิดรวมนะคะก็จะนำรายได้ตรงนี้มาแล้วหาร 3 เสร็จแล้วก็คือถ้ารายได้ครอบครัวเฉลี่ยไม่เกิน 100,000 บาทตรงนี้จะได้รับพิจารณาบัตรสวัสดิการแห่งรัฐแน่นอนนะคะแต่นอกจากนี้มันยังมีเกณฑ์อื่นๆที่จะนำมาใช้เพื่อกลั่นกรองคุณสมบัติของผู้ที่สมควรที่จะได้รับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่นี้ก็คือต้องไม่เป็นผู้ที่มีบัตรเครดิตอันนี้คือใครมีบัตรเครดิตถูกตัดสิทธิ์แน่นอนนะคะ 2 ต้องไม่เคยเดินทางไปต่างประเทศใครเคยเดินทางไปต่างประเทศก็ถูกตัดสิทธิ์แน่นอนเช่นเดียวกันต้องไม่มีประวัติการซื้อขายหุ้นถ้าใครมีวงเงินกู้ซื้อบ้านก็จะต้องไม่เกิน 1.5 ล้านบาทนะคะหรือใครที่มีกู้ซื้อรถก็จะต้องไม่เกิน 1 ล้านบาทและต้องไม่มีประวัติการซื้อขายหลักทรัพย์ในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยด้วยนะคะและที่สำคัญผู้ที่จะลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่นี้จะต้องไม่เป็นภิกษุสามเณรนักพรตนักบวชผู้ต้องกักขังข้าราชการหรือพนักงานราชการด้วยนะคะ แต่ในส่วนของพนักงานราชการตรงนี้มีพี่ๆอสมอสสหลายคนถามเข้ามาว่าจะเกี่ยวข้องไหม ตรงนี้อสมอสสไม่เกี่ยวนะคะ สามารถลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐได้แน่นอนค่ะสำหรับในคลิปนี้นะคะ ก็เอารายละเอียดของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ปี 65 มาฝากค่ะ หากใครมีข้อสงสัยอะไรคอมเมนต์สอบถามไว้ได้ที่ใต้คลิปนี้ค่ะ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆก่อนใครที่นี่นะคะ